เซ็นทรัลภูเก็ตนะคะประกาศสร้างปรากฏการณ์แลนด์มาร์คเขาดาวที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ต พบศิลปินดังมันไปกับ Top International DJ พลุสุดอลังการต่อเนื่อง 10 นาที 5,000 ลูกจัดเต็ม 5 วัน 5 คืนค่ะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตร่วมกับบริษัท Big Island Show จำกัด จัดงานเซ็นทรัลภูเก็ต International Countdown 2024 ในคอนเซปต์ Wonderland Invasion ระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม 2566 จนถึง 1 มกราคม 2567 ค่ะ ซึ่งงานนะคะก็จะจัดยาวต่อเนื่องครั้งแรก 5 วัน 5 คืน เพื่อเป็นการผลักดันและกระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตในช่วงท้ายปี ซึ่งช่วงปลายปีนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลมาที่ภูเก็ตค่ะ ก็อยากจะให้งานนะคะเป็น destination list ให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยสำหรับไฮไลท์ในปีนี้นะคะก็มีทั้ง DJ Top International DJ ทั้งในและต่างประเทศ พร้อมกับกองทัพศิลปินไทยสุดฮอตที่ยกมาสร้างความสีสันนะคะ และชมการฉลองพลุสุดยิ่งใหญ่ 5,000 ลูก ต่อเนื่อง 10 นาทีที่รังสรรค์เพื่อจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะค่ะ
ในส่วนของมาตรการด้านความปลอดภัยได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมควบคุมภาพรวมความปลอดภัยมีกล้อง CCTV ขออภัยครับ มีกล้อง CCTV แผนการปฏิบัติกรณีผู้เข้าร่วมงานที่มีปริมาณมาก เพื่อลดความแออัดของพื้นที่เข้าออกปลอดภัย การตรวจตราความปลอดภัยช่วงก่อนจัดงานขณะจัดงานและหลังจากจัดงาน จัดเจ้าหน้าที่ EOD สนับสนุนการปฏิบัติ โดยต้องทำให้ครบทุกมิติ ให้ผู้บังคับบัญชาเข้าไปควบคุมดูแล รับผิดชอบเพื่อให้เกิดความปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ความร่วมมือที่ดีเสมอมาจากตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตและสถานีตำรวจภูธรวิชิต ทั้งนี้เชื่อว่างานดังกล่าวจะสามารถสร้างความสุขเป็นของขวัญปีใหม่ให้ชาวภูเก็ตได้ครับ